วิธีเสริมความปลอดภัยออนไลน์ของชาว CAT สวัสดีค่ะ พบกับพีชในรายการ IT Help Me Peach นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับคุณกิ๊กหรือว่าน้องกิ๊กของทีม Cat cyfence ของเราค่ะ
กิ๊กค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะก็อยู่กันที่ CAT สำนักงานใหญ่แจ้งวัฒนะ วันนี้นะคะเราจะไปดูกันว่าในฐานะที่พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ชอบท่องโลกออนไลน์เป็นประจำเขามีวิธีป้องกันตนเองจากภัยออนไลน์ในทุกรูปแบบได้ยังไงกันบ้าง ไปชมกันค่ะ
ยังไงพี่เสื้อชมพูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำไมกลัวขนาดนั้น ถามว่า
ค่ะ พี่มีวิธีป้องกันตัวเองบนโลกออนไลน์ยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ ก็พยายามแบบว่าไม่อยาก ไม่อัปเดตข้อมูล เวลาที่แบบว่ามี LINE มีอะไรเข้ามาที่ให้อัปเดตข้อมูลบ่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเวลามีลิงก์แปลกๆให้เรากดเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็พยายามที่จะแบบ พยายามเก็บไว้กับ ตัวให้มากที่สุด อะไรอย่างเงี้ย ไม่เผลอเรอ อะไรเงี้ยเฝ้าระวังเขาเป็นพิเศษ
อืมไม่
อะไรเงี้ย เพราะว่าช่วงนี้อะไร ๆ มันเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ
ใช่ โดยเฉพาะวันที่ 16 ของทุกเดือน แล้วก็วันที่ 1
ถูกค่ะ
ใช่เดี๋ ยวเลขที่เราเก็งไว้มันจะหลุดออกไปเนาะเดี๋ยวเลขเคลื่อนเดี๋ยวเลขเคลื่อน
<laughs>
ก็คือสรุปนะคะ ก็คือเราไม่เชื่อลิงก์ที่คนส่งมาแล้วก็กดดาวน์โหลดมั่วๆ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เก็บโทรศัพท์ไว้กับตัวอยู่เสมอ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะ
หนูมีคำถาม
ค่ะพี่ป้องกันตัวเอง จากโลกออนไลน์ยังไงคะทุกวันนี้
ก็พยายาม ดูข้อมูลหลาย ๆ ด้านนะครับ ดูหลาย ๆ อย่างเข้ามาประกอบกันไม่เราจะไม่มองดูในโซเชียลที่มันมีมาด้านเดียว
ป้องกันข้อมูลของเราโดนขโมยหลอกลวงจากข่าวปลอมอะไรอย่างเงี้ยยังไงคะ
พวกลิงก์ที่เราไม่เคยเห็นหรืออะไรก็จะยังไม่กดเข้าไปดูอะครับ
เก็บข้อมูลส่วนบุคคลตัวเองยังไงอะคะ
ผมจะเปลี่ยนตัว username password บ่อยๆ
เปลี่ยน user เปลี่ยน
อ่า
username password เลย
เปลี่ยน password
password ค่ะ
2 เดือน 3 เดือนก็จะเปลี่ยนทีหนึ่ง
ล่าสุดพี่ใช้ password อะไรคะ
ไม่บอกไม่บอก
เก่งเยี่ยมมาก
<laughs> นึกว่าจะหลงกล <laughs> สรุปว่านะคะ พี่เขามีวิธีรับมือภัยออนไลน์ก็คือว่าเราไม่เชื่อลิงก์หรือเชื่ออะไรก็ตามที่มาจากโลกโซเชียลในด้านเดียว เรื่องของ password เปลี่ยน password อยู่เสมอด้วย ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ทุกวันนี้รับมือกับภัยบนโลกออนไลน์ยังไงบ้างคะ เราจะทำยังไงให้แบบตัวเองปลอดภัยไม่โดนหลอกหรือว่าข้อมูลส่วนตัวหลุดออกไป
อย่าไปเชื่อเมลให้มาก ตอนนี้ก็โดนมาอันหนึ่งตอนนี้ก็โดนมาอันหนึ่ง
เมลอะไรคะ
เนี่ย phishing
เมล phishing
Phishing แล้วทำยังไงกับ Phishing อะคะ
ลบทิ้งลบทิ้ง
อ๋อนึกว่ากดเข้าไปดูแล้วก็เลยรู้ว่ามันปลอม
ก็คือคลิกเข้าไปดูก่อน อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโดนมาแล้วก็เลยรู้
ก็คือสรุปนะคะ อย่าไปหลงเชื่ออีเมล phishing นะคะ ถ้าได้รับอีเมลแปลกๆมา ก็ให้ตรวจสอบที่มา ดูจาก URL ก็ได้ว่าน่าเชื่อถือหรือเปล่า อย่าคลิกเข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะติดมัลแวร์ติดไวรัสกันนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะทุกวันนี้มีวิธีป้องกันตัวเองจากภัยบนโลกออนไลน์ยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ
ก็ต้องหมั่นเช็ค password ของเราในการที่เปลี่ยนบ่อยๆ และต้องหมั่นสังเกตมือถือของเราว่ามีข้อความอะไรแปลกๆมาไหม ขอโอนช่วยหน่อยปึ๊บปึ๊บอะไรเงี้ยเนียนมาเป็นคนรู้จักเราไม่เช็คอินทิ้งเอาไว้ต้อง logout ออกตลอด logout ออกตลอดหมั่น logout เช็คอินเข้าไปหน่อยแค่นั้นเองครับ
ก็คือสรุปนะคะว่าไม่เชื่อคนมาขอยืมเงิน ไม่ login ทิ้งไว้สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
อืม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราไปถามกันมาแล้วนะคะ แต่ละคนเขาก็มีวิธีป้องกันภัยในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป
ไม่ว่าจะเป็นการลงโปรแกรมแอนตี้ไวรัสหรือว่าการล็อกหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ
เมื่อเราออนไลน์มากขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญที่เราต้องนึกถึงก็คือความปลอดภัยที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆค่ะ ถ้าเราไม่อยากตกเป็นผู้เสียหายในวันข้างหน้าแล้วก็วันนี้เราต้องคิดก่อนคลิกกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้พีทกับกิ๊กต้องขอลาไปก่อน
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย